กระทรวงสาธารณสุข เผยผลการศึกษาการฉีดวัคซีนไขว้ชนิด จะมีภูมิคุ้มกันได้เร็วและสูงกว่า เตรียมฉีดให้ประชาชนตามเป้า 100 ล้านโดส ภายในปี 2564 ทุกเรื่องที่อยากรู้ ทุกปัญหาจะคลี่คลาย ในบ่ายนี้มีคำตอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับรายการบ่ายนี้มีคำตอบวันนี้อยู่กับผมบอลธีรวัฒน์พึ่งทองและคุณนุ่นชุติมาพึ่งความสุขนะฮะบ่ายนี้เรามาหาคำตอบกันเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยโอ้โหถามกันเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด
ค่ะ
-19 แบบสลับยี่ห้อไขว้ชนิดกัน
ค่ะ
มีทั้งคนที่รู้สึกตื่นเต้นกับผลวิจัยที่ออกมาแล้วสร้างภูมิได้สูงแต่ก็ยังมีประชาชนบางส่วนก็ต้องยอมรับว่ายังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนั้นได้จริงไหม
อืม ค่ะ
ผลกระทบในระยะสั้นระยะยาวจะเป็นอย่างไรกับเขาได้บ้าง
ค่ะแล้วก็ถามต่ออีกด้วยเนี่ยนะคะว่าถ้าเกิดว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยนะคะอยากจะฉีดเข็มที่3เนี่ยจะได้ฉีดเมื่อไหร่หัวข้อที่เราคุยกันในวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมสามารถส่งคำถามเข้ามาในรายการได้นะคะโดยช่องทางในการส่งคำถามคุณผู้ชมเข้าไปในเพจของรายการบ่ายนี้มีคำตอบที่เรามีการไลฟ์ควบคู่กันไปด้วยกับช่องทางหลักเนี่ยนะคะก็คอมเมนต์ส่งคำถามกันมาได้เลยค่ะแน่นอนว่าประสิทธิภาพของวัคซีนที่เขาบอกว่ามีการศึกษาแล้วว่า ฉีดสลับยี่ห้อกัน
ครับ
ภูมิที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะอยากจะได้ความกระจ่างมากกว่านี้รายการเราก็เลยจะหาคำตอบในวันนี้ให้ค่ะ
ใช่ใช่ ครับ วันนี้รายการของเรานะครับขออนุญาตคุณผู้ชมที่จะคุยกับทางแขกรับเชิญผ่านทางสายโทรศัพท์เพราะว่าทางแขกรับเชิญเนี่ยก็มีติดภารกิจอยู่ด้วยนะฮะกับทางนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์นะครับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณนุ่นแล้วก็คุณบอลครับแล้วก็ผู้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปถามเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพที่เรามีการศึกษาทดลองวิจัยเนี่ยนะคะวัคซีนไขว้ชนิดกันถามถึงสถานการณ์ภาพรวมตอนนี้ก่อนค่ะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือจำนวนของผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณ
ครับ
17,000 18,000 คนต่อวันเนี่ยนะคะสถานการณ์ตรงนี้เป็นสถานการณ์ที่เราวางใจได้แล้วหรือยังตัวเลขมันคงที่หรือว่าลดลงยังไงบ้างคะ
ก็อย่างนี้ครับเราก็เห็นสัญญาณที่ดีนะครับว่า 4-5 วันเนี่ยมันลงมาต่ำกว่า 20,000 ที่มันเคยพีคขึ้นไป 20,000 กว่าๆนู่นนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างนี้ฮะปรากฏการณ์ที่มันลงมาแค่ 4-5 วันเนี่ยมันยังไม่ได้ confirm อะไรว่าจริงๆแล้วมันจะ ก็คือเป็นสัญญาณที่ดีอย่างที่เราหวังแต่ว่า ก็ระหว่างนี้ก็คงต้องช่วยกันต่อไปนะครับเพราะว่าถ้ามันเตี้ยลงไปเรื่อยๆเนี่ยก็แปลว่าสถานการณ์ระบาดเนี่ยยังอยู่ในภาวะการควบคุมนะครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นก็คงบอกเราได้ประมาณนี้นะครับ
ค่ะถือว่าประเทศไทยนั้นผ่านจุดพีคไปแล้วหรือยังคะ
อืม
อันนี้ต้องขึ้นกับสถานการณ์เพราะว่าปัจจัยการที่จะขึ้นหรือลงเนี่ยมันมีปัจจัยเยอะมากยกตัวอย่างเช่นถ้าเรายังเข้มงวดล็อกดาวน์มากประชาชนช่วยกันมันก็อาจจะลงไปมากแต่ว่าถ้า มันมีการติดเชื้อกลับขึ้นมาอีกนะด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็อาจจะทำให้สถานการณ์มันมากขึ้นได้แต่ว่าสิ่งที่เราหวังก็คือว่าระหว่างนี้เองเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการฉีดวัคซีนก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีครับ
อา ครับ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็คงจะเดี๋ยวรอดูมาตรการของวันพรุ่งนี้ด้วยว่าจะออกมามีความเข้มข้นหรือว่าจะผ่อนคลายอะไรตรงไหนกับอย่างที่คุณหมอบอกว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญมากๆเรายิ่งฉีดได้เยอะเท่าไหร่นะฮะเราก็จะควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นเร็วขึ้นก็เลยมีเรื่องของความสนใจในการฉีดวัคซีนแบบสลับชนิดสลับยี่ห้อแล้วก็มีการทดลองออกมามีผลงานวิจัยของทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ออกมามีคำถามจากคนที่อยากรู้มากครับคุณหมอครับว่า
ค่ะ
มีจุดสังเกตอะไรหรือว่าเราพบปัญหาอะไรของการฉีดวัคซีนที่เป็นแบบเดิมที่เป็นชนิดเดียวกันยี่ห้อเดียวกันตอนแรกนำมาสู่การที่เราจะทดลองแบบสลับวัคซีนสลับยี่ห้อกันนะฮะ
ครับอย่างนี้ครับตั้งแต่เราเริ่มใช้วัคซีนมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าประเทศทั่วโลกเนี่ยนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับการติดเชื้อโควิด -19 เป็นเรื่องใหม่ยังมีองค์ความรู้ไม่มากนัก
ครับ
การที่ทำวัคซีนขึ้นมาในระยะเวลาค่อนข้างสั้นนะวัคซีนโควิด -19 เป็นวัคซีนที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาตินะครับที่ได้วัคซีนมาภายในปีเศษๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามดูข้อมูลมีคำถามเยอะเลยครับที่มันต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะครับว่าชนิดไหนดีกว่าชนิดไหนอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในสนามจริงที่มีการฉีดวัคซีนไปทั่วโลกเนี่ยก็มีการประมวลเรื่องพวกนี้แต่
อืม ครับ อืม
ค่ะ
อย่างไรก็ดีการศึกษาทั้งหลายเนี่ยมันคงไม่มีอะไรประเสริฐเท่าเรามาศึกษาในกลุ่มคนของเราเองมันจะได้ตัด factor อื่นๆไปเช่นวัคซีนบางอย่างมันได้ผลในฝรั่งได้แต่ว่ามันได้ผลคนไทยเท่ากันหรือเปล่าเพราะเราก็จะเห็นข้อมูลใช่ไหมครับว่าวัคซีนตัวเดียวกันเนี่ยไปฉีดหลายที่บางทีมันก็ให้ประสิทธิภาพให้ประโยชน์ไม่เท่ากันถูกไหมครับ
ค่ะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ประเทศก็เลยมีหน้าที่ที่จะต้องทำเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นเราก็ทำมาก่อนแล้วครับว่าฉีดซิโนแวคเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงก็ทำมาเรื่อยทีนี้อย่างนี้ครับหลังจากที่มีการวัคซีนออกมาหลายตัวแล้วเนี่ย
ครับ
ในบางประเทศเนี่ยเขาก็มีงานวิจัยว่า อย่างเช่นฉีดวัคซีน viral vector แล้วก็ไป mRNA ไม่ว่าไฟเซอร์โมเดอร์นาก็ตามทีเนี่ยกับกลุ่มที่เป็นจอห์นสันแอนด์จอห์นสันหรือว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยปรากฏว่าวัคซีนมัน ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นมันเยอะมากขึ้นนะครับก็มี
ค่ะ
ครับ
paper แบบนี้ออกมาอยู่เป็นระยะฉะนั้นในประเทศไทยเราเองเนี่ยถ้าท่าน
อืม
คุณบอลกับคุณนุ่นจำได้เนี่ย
ครับ
เราเริ่มฉีดวัคซีนตั้งแต่ประมาณต้นปีที่ผ่านมานะครับมี ปักเข็มแรก 28 กุมภาเนี่ย
ครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยวัคซีนเรามีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นคือซีโนแวคนะครับ
ค่ะ
อา
ก็คือเป็นวัคซีนประเภทเชื้อตายซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมันก็ได้มีประสิทธิผลมีอะไรมากควรเสร็จแล้วพอช่วงถัดมาเราก็ได้วัคซีนที่ผลิตจากบ้านเราในรวมทั้งที่เราไปเอาของคนอื่นมาก่อนเนี่ยจากเกาหลีจากอะไรเนี่ยนะครับก็คือแอสตราเซเนกาซึ่งเป็น viral vector
ครับ
ก็ได้วัคซีนพวกนี้มาฉีดอีกนะครับ
ค่ะ
ทีนี้สูตรปกติที่เรา ทำอยู่เนี่ยก็คือฉีดซีโนแวค2เข็มห่างกันประมาณ 3-4 สัปดาห์นะครับแล้วถือว่าโอเคแล้วจบ2เข็มนะครับส่วนแอสตราเซเนกาเนี่ยพอเราปักเข็มแรกปุ๊บมันมีงานวิจัยว่า
อืม
ถ้าฉีดติดกันไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นใครที่ฉีดแอสตราเซเนกาเข็มแรกจะถูกนัดยาวสุดก็12 สัปดาห์
อาใช่ครับ
นะครับซึ่ง12
ค่ะ
สัปดาห์มันคือ3เดือนนะเพราะฉะนั้นท่านฉีดมิถุนาอีกเข็มกันยานู่นนะครับ ก็วางกันมาแบบนี้ตลอดเราก็พบว่าแอสตราเซเนกาเข็มเดียวเนี่ยช่วยไม่ค่อยมากในแง่ของการป้องกันโรคนะครับ ซีโนแวคเนี่ยไปอยู่ในสนามจริงแล้วก็ช่วยในเรื่องของการ พูดง่ายๆเรื่องของการป่วยหนักเรื่องชีวิตอะไรได้พอสมควรอันนี้นี่คือข้อมูลเดิมที่เรามีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้อย่างนี้ครับเราก็มาดูว่าเอ๊ะถ้ามันมีการสลับเข็มเนี่ยเนื่องจากเรื่องพวกนี้นักวิทยาศาสตร์เราก็ตามกันมาตลอดถ้ามันมีการสลับชนิดเนี่ยก็คือถ้าฉีดชนิดหนึ่งไปก่อนแล้วเอาอีกชนิดหนึ่ง มาตามหลังเนี่ยมันอาจจะดีหรือเลวต่างกันยังไงนะครับทีนี้มันเลยมีอย่างนี้ครับก็ผมเรียนให้ทราบว่า
อือฮึ
มีคนที่ฉีดซีโนแวคไปเข็มแรกเนี่ยนะครับแล้วปรากฏว่าเข็มที่2เนี่ยเขาฉีดไม่ได้ถ้าจำได้นะฮะบุคลากรทางการแพทย์มีช่วงแรกที่เราฉีดเยอะๆเนี่ย ให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยปรากฏว่ามีบุคลากรทางแพทย์จำนวนหนึ่งเนี่ยมีอาการข้างเคียงจำได้ไหมฮะที่เราพูดว่ามันเกี่ยวข้องกับความเครียดไม่
ค่ะ
อ๋อครับ
ได้เกี่ยวข้องกับวัคซีนนะเกี่ยวข้องกับความเครียดแล้วปรากฏว่าทำให้เส้นเลือดหดตัวเกิดอัมพาตเกิดอัมพฤกษ์ชั่วคราวแล้วก็หายดีนะ
อืม
ครับ
ครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ระหว่างนั้นเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะฉีดซีโนแวคเป็นเข็มที่2เขาก็ขอว่าเอาละเข็ม2ขอเป็นแอสตราได้ไหมเราก็
อืม
ค่ะ
ให้แอสตราไปซึ่งมีคนพวกนี้จำนวนมากทีเดียวนะครับเป็นพันๆนะครับก็ฉีดไปโดยเข็มแรกไปซีโนแวคเข็ม2ไปแอสตรา เพราะฉะนั้นเราก็เลยลองเอาเลือดเขามาดูว่าจริงๆแล้วก็มีงานวิจัยซึ่งทางศิริราชเนี่ยก็เป็นคนหาเลือดจากอาสาสมัครพวกนี้เอามาดูมาส่ง
โอ
ทีนี้อ้ย่างนี้ครับ ผมเรียนนิดหนึ่งว่า อยากให้เราเข้าใจก่อนว่าวิธีการตรวจเนี่ยทำไมงานวิจัยฉบับนี้ที่จริงไม่ใช่เป็นฉบับแรกเนาะถ้าเราเคยติดตามข่าวเราก็รู้ว่ามีอาจารย์บางท่านท่านก็มาพูดแล้วว่าสลับเข็มแล้วภูมิขึ้นสูงปี๊ดเลยนะอะไรเคยได้ยินไหมครับ
ครับ
ค่ะ
นะมันมีมาก่อนอันนี้แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ว่าวิธีที่อื่นตรวจในเบื้องต้นมาก่อนเนี่ยมันเป็นการตรวจภูมิโดยรวม นะครับคือภูมิเวลาฉีดวัคซีนเข้าไปหรือว่าเราติดเชื้อเนี่ยมันจะมีภูมิของร่างกายเกิดขึ้นปฏิกิริยาต่อเชื้อไวรัสอันเนี้ย
อืม ครับ
ค่ะ
ไอ้ภูมิโดยรวมเนี่ย มันจำแนกไม่ออกครับว่ามันจะจัดการกับเชื้อชนิดไหนสายพันธุ์ไหน มันบอกไม่ได้
อืม
และที่สำคัญมันบอกไม่ได้แม้กระทั่งว่ามันจัดการกับโรคนี้ได้มากน้อยแค่ไหนเพราะมันเป็นภูมิโดยรวมภูมิทั่วๆไปมันมี
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ภูมิอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นภาษาฝรั่งเรียก neutralizing antibody ก็คือภูมิคุ้มกันที่จะใช้ลบล้างเชื้อ พูดง่ายถ้าเราวัดตรงเนี้ยมันจะแม่นกว่าคือว่าภูมิเนี้ยเกิดขึ้นเท่าไหร่แล้วลบล้างเชื้อได้เลยอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
อ๋อ
รวมถึงวิธีที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ใช้เนี่ยคือวิธีมาตรฐานเลยคราวนี้เราเอาเชื้อไวรัสตัวเป็นๆเนี่ยเราอยากรู้ว่ามันจัดการสายพันธุ์ไหนเราเพาะสายพันธุ์นั้นมาเลยแล้วเอาภูมิคุ้มกันในเลือดเนี่ยไปสู้กับสายพันธุ์นั้นเลย
อ
เพราะฉะนั้
ืม
อืม
นอันนี้ถึงมีความสำคัญว่างานศึกษาที่เราพูดไปละครั้งหลังสุดเนี่ยเราใช้วิธีแบบนี้แหละครับก็คือดูเลยว่ามันจัดการกับสายพันธุ์ไหนได้บ้างนะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับอันนี้เป็นวิธีที่เราเรียกว่า PRNT นะครับซึ่งทำได้ไม่ง่ายเพราะว่ามันต้องอาศัยห้องแลบที่เวลาจะเข้าไปทำต้องใส่ชุดมนุษย์อวกาศเข้าไปอะไรพวกนี้นะครับเพราะมันไปจัดการกับเชื้อไวรัสตรง
ค่ะ
ฮะ
ครับ
อ๋อ
คือเชื้อที่เราเจาะจงศึกษาของงานวิจัยตัวนี้ก็คือระบุชัดเจนว่าเป็นเดลต้าเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับความจริงก่อนหน้านี้เนี่ยตอนฉีดซิโนแวค2เข็มแล้วภูมิขึ้น พอมีอัลฟามาเราก็เคยทำการทดลองกับอัลฟานะครับ
ค่ะ
เราทำอย่างนี้มาเพราะเราเพาะเชื้อได้อยู่แล้วนะครับแม้กระทั่งบีต้าเนี่ยเราก็
ครับ
เอามาทำการทดลองเช่นกันนะแ
ค่ะ
อืม
ต่ว่าต้องเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับว่าวันนี้เนี่ยสถิติบอกชัดเจนที่เราอัปเดตล่าสุดเนี่ยประเทศไทยในภาพรวมมีเดลต้าสายพันธุ์เดลต้าที่คนติดเชื้อกัน100คนเนี่ยสายพันธุ์เดลต้า93คน นะครับ
โอ้
7คนเหลือเป็นเดลต้ากับบีต้าบีต้ามีนิดหน่อยมีอยู่
ค่ะ
ครับ
ภาคใต้ ยิ่งในกรุงเทพเนี่ย100คนเนี่ยเป็นเดลต้า97เพราะฉะนั้นเราจะพูดได้เลยว่าถ้าคุณติดเชื้อวันนี้ในประเทศไทยเนี่ยคุณก็โดนเดลต้านั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเอามาทดสอบภูมิคุ้มกันเนี่ยตรรกะง่ายๆเลยเราก็ต้องเอาสู้กับเดลต้าถูกไหมฮะถาเราก็
อืม ครั้บ
อืม
สู้กับภาพรวมๆนี่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะจัดการได้แค่ไหนเราก็เลยตรวจภูมิต่อเชื้อเดลต้าเพราะฉะนั้นรายงานที่เราออกมาว่า titer คือความเข้มข้นของเลือดที่เราเจือจางไปแล้วมันขึ้นมาแล้วสู้กับเดลต้าได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นต่อเชื้อเดลต้าโดยตรงครับ
ค่ะแล้วประสิทธิภาพหรือว่าผลที่ออกมากับการให้วัคซีนสลับยี่ห้อกันผลที่ออกมามันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอไล่เลียงให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับอันนี้จะเล่าให้ฟังก็ผมให้อยากให้เราเห็นตัวเลขก่อนเนาะจะได้เข้าใจตัวเลขตรงกันตัวเลขที่เราพูดไปว่า70 80 25 100กว่าอะไรเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยวิธีทำของเราเนี่ยก็คือเราเอาน้ำเลือดที่มีภูมิคุ้มกันมานะแล้วเราจะ ค่อยๆเจือจางมันลงไปเป็นเท่าๆไป
ค่ะ
พอเจือจางไปจนมากถึงจุดไหนที่มันเริ่มสู้กับเชื้อไม่ได้ นะก็คือมันจัดการเชื้อได้แค่ครึ่งเดียวเราจะหยุดตัวเลขตรงนั้น
อืม อืม ครับ
นึกภาพออกไหมฮะเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นสมมติว่าเอาเลือดคุณนุ่นมาเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าเจือจางไป2เท่า1
ค่ะ
ต่อ 2เนี่ยมันก็จัดเชื้อได้จัดการเชื้อได้หมดเลยอันนี้ผ่าน
ค่ะ
อ้อ
เสร็จเราก็ลองเจือจางไปอีกเป็น4เท่ามันก็ยังจัดการเชื้อได้เกลี้ยงเลยอันนี้ก็ผ่านไปนะครับจนกระทั่งไปถึงสมมุติว่าเป็น100เท่านะเจือจางลงมา100เท่าแล้วมันจัดการเชื้อได้แค่ครึ่งเดียวละ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะหยุดตรง100อย่างเงี้ยเพราะไตเตอร์ที่เห็นก็คือ100 ภูมิคุ้มกันของคุณนุ่นคือ100สำหรับเชื้อเดลต้า
อืม ค่ะ อ๋
อ
นะ
อ
ืม
ทีนี้ แล้วแค่ไหนถึงจะโอเคแค่ไหนมันถึงจะดี
อา
ในหลักการเนี่ยไดลูทหรือว่าเจือจางไป10เท่าแล้วยังจัดการได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยเราถือว่าใช้ได้ละ
ครับ
วันเลข 10จำเลข10ไว้นะฮะเลข10เนี่ยถือว่าโอเคพอสมควรแต่อย่างนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าสมมุติภูมิคุณนุ่นเนี่ยเจือจางไปเป็น11นะ11แล้วปรากฏว่าจัดการเหลือครึ่งหนึ่งเราบอกคุณนุ่นไตเตอร์ขึ้น11เนี่ย เฮ้ยมันใกล้10เหลือเกินเนาะมันยังใช้ได้อยู่นะครับคุณนุ่นนะแต่ว่า11เนี่ยโอ้โหมันเดี๋ยวพรุ่งนี้มันลืนนี้อีก
ค่ะ
อ้อ
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้น
ครับๆ
อืม
เราเลยอยากได้มันสูงๆถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือหลักการนะครับโอเคเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
อันนี้มาดูทีละตัวทีละตัวเอาสูตรแรกก่อนสูตรเดิมซีโนแวคออกมา
อืม ขึ้น
24.3 เซว่า25แล้วกัน
ค่ะ
ครับ
นะนั่นหมายความว่าเจือจางไป25เท่านะครับยังจัดการได้นะครับเพราะฉะนั้นซีโนแวคได้25แอสตราล่ะนะแอสตราก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่เราฉีดกันอยู่ถูกไหมครับนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ห่างกัน10อาทิตย์12อาทิตย์หรือบางคนย่นมาเป็น8อาทิตย์ก็สุดแท้แต่เนี่ย ซีโนแอสตราเนี่ยขึ้นมา พูดง่ายๆว่าเป็น70 76นะครับ 76เห็นไหมมันขึ้นมาเยอะนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขึ้นมาเยอะกว่าซีโนแวค2เข็มเลยอันนี้เราต้องยอมรับว่าแอสตรา2เข็มเนี่ยดีกว่าซีโนแวค2เข็มขึ้นมา
อื
ครับ
ม
76นะก็สูงกว่า10มากพอสมควรนะแต่ว่าใช้ได้แล้วล่ะนะครับ
อืมๆๆ
ค่ะ
อ่ะทีนี้ถ้าเป็นสลับสูตรแรกเราลองสลับเรามีคนพวกนี้เหมือนกันนะเขาฉีดแอสตราเข็มแรกพอเข็ม2เขาเกิด ไข้ขึ้นมากอ่อนเพลียมากเขาเลยไม่กลัวไม่เอาแอสตราเขาก็เลยมาฉีดซีโนแวคเป็นเข็มที่2นี่นะฮะมันสลับโดยบังเอิญนะคือสลับเพราะว่าเนื่องจากเข็มแรกมีปัญหาก็ได้สูตรแอสตราเข็มแรกแล้วซีโนแวคเข็ม2 ปรากฏว่ามันขึ้นมา25
ค่ะ
อันนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์สลับแบบนี้ไม่มีประโยชน์
อื
ครับ
นึกออกไหมฮะ
ม
อืมครับ
เพราะมันไม่ค่อยต่างอะไรกับซิโนแวค2เข็มเลย
อา
ค่ะ
พอกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเราทำสูตรนี้เราจะเสียแอสตราไปเปล่าๆนึกออกไหมครับเพราะ
ครับ ครับ
โอ้ใช่ใช่
ฉะนั้น ไม่ต่างอะไรกับซิโนแวคแบบเข็ม
อื
ค่ะ
อ่ะงั้นสูตรนี้เราไม่เอาแล้วล่ะเพราะเราได้ข้อมูลอย่างนี้เราก็บอกงั้นไม่มีใครที่มาฉีดเข็ม1แอสตราเข็ม2ซิโนแวคนี้ไม่เอาสูตรนี้ไม่แนะนำนะครับ
มๆ
ค่ะ
อ้าวทีนี้ลองสลับเป็นซิโนแวคเข็มแรกแอสตราเข็ม2นะครับอย่างที่บอกว่ามีบุคลากรทางการแพทย์จำนวนมากเลยที่เขาฉีดเข็ม2ด้วยซิโนแวคไม่ได้เขาก็เลยฉีดแอสตราไอ้
ค่ะ
ครับ
เนี่ยมันขึ้นมา78
อะฮะ
โอ้อันนี้สูงกว่าแอสตรากับแอสตราอีกนะคะ
เห็นไหมเห็นตัวเลข 78
อืม
เหนือแอสตรากับแอสตรานิดหน่อยแต่ว่าอย่างนี้ฮะโดยทางสถิติเนี่ยถ้าเราเรียนสถิติมาเนี่ย76กับ78ด้วยตัวอย่างขนาดนี้มันไม่ค่อยต่างกันแล้วครับถือว่าเท่ากันแล้วกัน
ครับ
อ๋อ
ครับนะเพราะว่ามันใกล้เคียงกันมากอ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีแต่ว่าสิ่งที่เราได้ข้อสรุปคือว่าถ้าซีโนแวคเข็มแรกแล้วแอสตราเข็ม2เนี่ย
ครับๆ
ถ้าเกิดมันเท่ากับแอสตรา2เข็มเนี่ยเนาะ
ค่ะ
นั่นแปลว่าประเทศไทยมีทางเลือกแล้วล่ะ
อื
นะ
อืม
ม
แทนที่เราจะเอาแอสตรามาเสีย2เข็มให้คนคนหนึ่งเนี่ยเราเอาซีโนแวคฉีดเข็มหนึ่งเพราะเราหาซีโนแวคได้เพิ่มเติมมาได้จำนวนมากพอสมควรใช่
อ๋อ
ค่ะ
ไหมเพราะว่าเราซื้อได้แต่แอสตราเนี่ยมีกำลังผลิตจำกัดถูกไหมครับ
โอเคครับ อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราซีโนแวคตามด้วยแอสตราเนี่ยโอ้ยมันก็พอกับแอสตรา2เข็มอันนี้คือภูมิที่ขึ้นนะครับแต่
อืม
ค่ะ
ข้อที่มันเหนือกว่าคืออะไรครับเพราะว่าถ้าแอสตรา2เข็มมันต้องห่างกันประมาณ10สัปดาห์หรือ12สัปดาห์
อ๋อครับครับ
นึกออกไหมฮะมันห่างกันมากฮะกว่าคุณจะได้ฉีดเข็ม2แล้วต้องพูดกันโดยหลักการที่เราเอาเลือดมาตรวจเนี่ยหลังจากพบเข็มที่ว่าแล้วเนี่ยไปอีกประมาณ2สัปดาห์ถึง3สัปดาห์นะครับ
อืม
ค่ะ
คือฉีดครบพรุ่งนี้ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้มันจะขึ้นปูดขึ้นมาทันทีนะค่อยๆขึ้นนะเพราะฉะนั้น สรุปง่ายๆว่าถ้าคุณฉีดซีโนแวคเข็มแรกตามด้วยแอสตรา3สัปดาห์ให้หลังถูกไหมฮะแล้วนับไปอีก2สัปดาห์ภูมิขึ้นอย่างที่ว่าเลย78นั่นหมายความว่าระยะปักเข็มแรกจนกระทั่งคุณมีภูมิที่จะสู้กับเดลต้าได้แค่5สัปดาห์เท่านั้น
ครับ
ย่นระยะเวลามาอีก
อ๋อครับๆอื
ถูกแต่ถ้า
ค่ะ
ม
แอสตรากับแอสตราเนี่ยคุณต้องห่างกันเซว่า10สัปดาห์เสร็จแล้วคุณต้องรอระยะอีก2สัปดาห์หลังจากนั้นถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็น12สัปดาห์นั่นหมายความว่า3เดือนหลังจากปักเข็มแรก
อ๋อ
คุณถึงจะมีภูมิสู้กับเดลต้าได้เห็น
ค่ะ
เข้าใจเบื้องต้นครับคุณหมอ
ไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เหตุใดมันถึงเป็นคำตอบว่าทำไมนโยบายของสบคของกระทรวงสาธารณสุขถึงอยากให้สตาร์ทด้วยซีโนแวคแล้วก็ตามด้วยแอสตรานะครับเราจะไปสู่ภูมิคุ้มกันที่คุ้มครองประชาชนได้เร็วที่สุดนะ
อื ม
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นขอ
แต่ว่าในสูตรที่มีการสลับวัคซีนเนี่ยนะคะก็ยังมีอีกค่ะที่เป็นซีโนแวค2เข็มแล้วตามด้วยแอสตราตลอดจนมีซีโนแวค2เข็มและตามด้วยซีโนฟาร์มผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุยให้ฟังกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
คุยกันช่วงที่แล้วเนี่ยเราเข้าใจถึงที่มาที่ไปของการทดลองการสลับไขว้วัคซีนแล้วเราเห็นประสิทธิภาพแล้ว
ค่ะ
ว่าแต่ละชนิดที่สลับกันเนี่ยมันทำให้ภูมิเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
ค่ะ
นะฮะขึ้นสูงมากแล้วมันมีผลกับการบริหารจัดการวัคซีนในประเทศเราด้วยแต่มันยังมีผลอีก2ตัวถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือซีโนแวคเนี่ยนะคะฉีดซีโนแวค2เข็มแล้วตามด้วยซีโนฟาร์มฉีดซีโนแวค2เข็มและตามด้วยแอสตราเซเนกาผลมันเป็นยังไงเนี่ยนะคะคุยกันต่อค่ะกับคุณหมอสุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะคุณหมอคุยกันต่อค่ะว่าที่
ครับ อืม
ครับครับ
นุ่นเกริ่นให้ฟังว่าซีโนแวคฉีดไปละ2เข็มแล้วตามด้วยซีโนฟาร์มผลที่ปรากฏออกมามันเป็นยังไงคะ
คืออย่างนี้ผมขออนุญาตแก้ไขคุณนุ่นนิดหนึ่งถ้าฉีดครบ2เข็มแล้วตามด้วยเข็มถัดไปเราเรียก booster นะ
booster
ครับ
ไม่ใช่เรื่องสลับไม่ใช่เรื่องสลับอะไรละเรื่อง
ค่ะ
booster
อืม
นะครับ ทีนี้เรามีข้อมูลอยู่2ตัวคือ booster ด้วยซีโนฟาร์ม มันขึ้นไป60ครับถ้าจำตัวเลขเมื่อกี้ได้นะฮะ
ครับ
อ๋อ
อ่า
ซีโนแวคมัน78 76อันนี้ แม้กระทั่ง booster เป็นเข็มที่3เนี่ยมันขึ้นไป60ก็มันก็
ค่ะ
ก็ยังน้อยกว่า
ดีกว่าซีโนแวค2เข็มเดิมนะครับก็ขึ้นไปอีกหน่อยจาก25มันก็ขึ้นไปเป็น60นะแต่ว่าอย่างนี้ครับพอไปเทียบกับการที่ booster ด้วยแอสตราเซเนกานะครับก็คือซีโนแวค2เข็มปั๊บ booster ด้วยอันเนี้ยมันขึ้นไป271นะฮะ
อ๋อ
อืม
นึกภาพออกไหมฮะ 271 11เท่า11เท่าครึ่งของ25นะที่เป็นซีโนแวคเดิมที่อยู่ในตัวเขาเนี่ยพอ
ครับ
ค่ะ
ครับ
booster ด้วยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันถึงเป็นหลักประกันให้บุคลากรทางการแพทย์ว่าถ้าคุณฉีดซีโนแวคมา2เข็มแล้วคุณถูก booster ด้วยแอสตราเซเนกาเนี่ยโอ้โหสู้กับเดลต้าสบายมากเลย
สบาย
โอ
271 สบายมาก
บางคนบอกแทบจะถอด
้
นะครับ
หน้ากากเดินเลย <laughs> อันนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับยังไม่ได้ อาจจะไม่ได้ครับเพราะว่า มาตรการเคร่งครัดอย่างเพราะว่าจริงๆถึงจะสู้กันได้เนี่ยแต่ว่าคุณก็อาจจะรับเชื้อมาชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วเอาไปแพร่คนอื่นได้อะไรอย่างนี้
อ
ครับ
ครับไม่ได้ครับ
ืม
แล้วเราเตรียมที่จะวิจัยต่อถึงตัว
ครับ
booster หรือแม้กระทั่งการกลับไปสลับแต่ว่าเริ่มมีการเอา mRNA เข้ามาในประเทศเนี่ยเราจะใช้ mRNA มาทดลองสลับหรือ booster ด้วยไหมฮะ
ถูกต้องครับเป็นเป้าหมายต่อไปของเราคือคราวนี้ถ้าสมมุติซีโนแวคแล้วก็ไฟเซอร์ล่ะ อย่างนี้
อ่า
นะหรือซีโนแวค2เข็มแล้วเนี่ยที่บุคลากรทางแพทย์จำนวนหนึ่งเขาก็เลือกฉีดไฟเซอร์เนี่ยนะ
ครับ
แล้ว boost เข็ม3ด้วยไฟเซอร์ล่ะตกลงขึ้นมามากแค่ไหนอันนี้อดใจรอนิดนึงเพราะว่าไ
ค่ะ
อืม
ฟเซอร์เนี่ยเพิ่งฉีดไปเมื่อ สัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วแล้วพอฉีดครบแล้วเราต้องเว้นระยะไป2สัปดาห์ถึง3สัปดาห์เพื่อจะ
ค่ะ อืม
หาสมัครมาเจาะเลือดดูนะครับแล้ววิธีพยานทีเนี่ยก็ใช้เวลาตรวจประมาณ 2-3 วันนะครับก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ที่คุณหมอไล่เรียงให้ฟังว่ามันจะมี2ประเด็นหลักก็คือการฉีดวัคซีนไขว้ยี่ห้อกันสลับยี่ห้อกันกับอีกอันนึงคือการ booster หรือว่าการฉีดเข็ม 3นุ่นถามนิดนึงว่าการฉีดเข็ม3อะค่ะสำหรับประชาชนทั่วไปเราน่าจะฉีดได้สักประมาณเมื่อไหร่คะ
ถูกต้อง อย่างนี้เลยครับ ขณะนี้ประชาชนไทยจำนวนไม่น้อยเลยฉีดซีโนแวคไป2เข็มเท่านั้นนะครับยังไม่ได้อะไรต่อนะครับเพราะว่าแน่นอนมันมีคนที่ยังไม่ได้สักเข็มเลยนะนี่ต้องเข้าใจก่อนนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ทีนี้คนเหล่านี้เนี่ยใจเย็นๆครับก็คือพอวัคซีนในช่วงกันยาตุลาเนี่ยเราจะมากันมากมายนะทั้งไฟเซอร์ทั้งแอสตราที่เขาเราเจรจาเพื่อให้เขาไปเพิ่มการผลิตหรือไปหาจากแหล่งอื่นมาเนี่ย
ค่ะ
พอมันมามากขึ้นเนี่ยเราตั้งเป้าไว้แล้วครับว่าเดี๋ยวใครฉีดซิโนแวค2เข็มเนี่ยซึ่งภูมิขณะนี้ก็ยังพอไหวอยู่นะ25ไม่ได้แปลว่าไม่ว่าแต่ว่าโอเคมันอาจจะยังไม่มากพอที่จะต่อไปมันจะตกลงไปเล็กน้อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าปลายปี
อืม
นะไม่เกินปลายปีเข็ม 3เนี่ยจะต้องไปถึงแขนพี่น้องประชาชนนะผมคิดว่าอัน
อืม
อ๋อ
ค่ะ
นี้คือหลักการเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดผมต้องเคลียร์ก่อนนะอันนี้คือตัวเลขในห้องทดลอง
ค่ะ
เราพบว่าในสนามจริงเนี่ยซีโนแวค2เข็มก็ยังป้องกันติดเชื้อได้จำนวนมากนะแล้วก็ยังป้องกันป่วยหนักตายได้อยู่ดีนะครับทีนี้ผมขอเติมนิดเดียวก็คือว่าแล้วคนถามว่าเอ๊ะสลับสูตรซีโนแวคแอสตราเนี่ยปลอดภัยป่ะนะ
อืม ค่ะ ใช่
ก็เรียนอย่างนี้ครับอย่างที่บอกว่ามีคนฉีดซีโนแวคตามแอสตราเป็นหลายพันแล้วเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะ
ค่ะ
เขาสบายดีครับเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไว้ใจได้เพียงแต่อย่างนี้ครับคนที่มาฉีดแอสตราเป็นเข็ม2ตอนสลับสูตรเนี่ยนะครับปรากฏว่า
อื ม
side effect หรืออาการข้างเคียงเนี่ยมันเกิดขึ้นมากขึ้นมานิดนึงคือมันเป็นไข้หรือมันอาจจะเจ็บบริเวณที่ฉีดมากกว่าซิโนแวคหน่อยนึงแล้วก็มันอาจ
ค่ะ
อืม
จะมีอาการอ่อนเพลียในบางคนและยิ่งถ้าเด็กลงมามันก็จะเป็นปฏิกิริยามากขึ้นแต่ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรไม่มีอะไรเพราะ
ค่ะ อืม
ครับ
เราฉีดแอสตรามาแล้วเป็น10ล้านนะครับไม่ได้มีใครมีปัญหาอะไรจากวัคซีนนั้นยืนยันว่าสลับสูตรซิโนแวคแอสตรามั่นใจได้ครับว่า
ค่ะ โอ้ โอ้
ครับ
นี่คุณหมอ
ภูมิขึ้นสูงแล้วก็ปลอดภัยครับ
มา
ค่ะคุณหมอก็ให้ความมั่นใจนะคะแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยคุณหมอให้ข้อมูลที่เป็นความรู้เยอะมากๆเลยแต่ว่ายังมีประเด็นต่อว่าเอ๊ะเราจำเป็นต้องมีการตรวจภูมิหรือเปล่าตรงเนี้ยถ้าตรวจภูมิแล้วต้องยังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเชิญคุณหมอเนี่ยนะคะมาร่วมพูดคุยอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้กราบขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ
ครับ อืม
ได้เลยครับครับยินดีครับยิน
ที่ให้ข้อมูลกับเราขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณคร
ดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ับ อา
เนี่ยนะคะข้อมูลที่เราจะต้องเติมเต็มเรื่องของความรู้การฉีดวัคซีนที่ต้องโฟกัสเป็นกลุ่มๆไปแต่ว่าในสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยนะคะหลายต่อหลายอย่างทำให้เราเนี่ยไม่ได้เดินทางไปไหน
ใช่ ครับ
มาไหน
อืม
แล้วการเดินทางไม่ไปไหนมาไหนมีกลุ่มหนึ่งที่น่าเป็นห่วงค่ะคือกลุ่มคนที่เขาเป็นโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
แล้วต้องทำการรักษาด้วยวิธีผ่าตัดเวลาที่ผ่าตัดต้องใช้เลือดใช่ไหมคะคุณธีรวัฒน์คะ
ใช่ครับใช่
แต่ปรากฏว่าตอนนี้เหตุที่เกิดขึ้นคือปริมาณเลือดนั้นเนี่ยนะคะขาดแคลนในทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศเลยข้อมูลต่างๆเหล่านี้เป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันต่อค่ะ
เพิ่มเติมคุณผู้ชมนิดนึงเพราะว่ามีคนถามกันมาเยอะมากเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยตัวเนี้ย
ค่ะ
เอาไปตีพิมพ์วารสารทางการแพทย์ไหมจะได้เชื่อถือกันคุณหมอบอกเองว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนเพราะมันต้องใช้เวลาในการตีพิมพ์นะ
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนไขว้กันสลับยี่ห้อหรือแม้กระทั่งการบูสต์เข็ม3เนี่ยนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะคะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เบอร์โทรศัพท์คือ
สลับ
02 951 0000 ที่ขึ้นหน้าจออยู่ณขณะนี้ค่ะในขณะเดียวกันตอนนี้ผู้ป่วยโควิดน่าเป็นห่วงได้ไหมคะแต่ว่าผู้ป่วยในกลุ่มโรคอื่นๆก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกัน
ใช่ฮะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะปริมาณเลือดเนี่ยโอ้โหทุกๆโรงพยาบาล
ทั่วประเทศใช่ไหมฮะ
ทั่วประเทศเลยค่ะขาดแคลนอย่างหนักเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเชิญชวนประชาชนนะคะที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสภากาชาดไทยค่ะขอเชิญชวนบุคคลที่มีสุขภาพดีไปบริจาคเลือดเนี่ยนะคะและจะไปบริจาคได้ที่ไหนบ้าง ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยถ้าเกิดว่ากรุงเทพมหานครโรงพยาบาลต่างๆหรือว่าไปสภากาชาดไทยก็ได้ส่วนตามต่างจังหวัดก็โรงพยาบาลใกล้บ้านคุณก็ได้ค่ะ
ครับ ครับหรือว่าจะมีหน่วยบริการทั้งเคลื่อนที่และก็ประจำที่ของศูนย์บริการโลหิตด้วย
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราค่ะหมดเวลาแล้วนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีครับ